ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ ทัวร์ลงพุงครับคุณผู้ชมช่วงที่สามของรายการเนี่ยกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการเรานะครับใครก็ได้สมัครมานะครับถ้าเกิดคุณอยากกินของอร่อยเราจัดการให้ฟรีไม่เสียสักบาทเดียวเลยนะฮะวันนี้ผู้โชคดีของเราเขาเรียกกันว่าคุณบุ๊กโกะใช่ไหม
ได้ค่ะบุกโกะก็ได้แต่ส่วนใหญ่จริงชื่อชื่อบุ้ง
ชื่อบุ้งแต่เพื่อนเขาเรียกบุ๊กโกะ
อ่า
อ่าเป็นฉายาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณบุ๊กโกะทำงานเกี่ยวกับอะไรคุณบุ้งอ่ะคุณบุ้ง
เป็นนักวางระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ
เห็นบอกอยู่ออฟฟิศเนี่ยเป็นหัวโจกหาอาหารอร่อยๆให้เพื่อนๆทาน
ก็ประมาณนั้น
แล้วทำไมอยู่ดีๆสมัครมากินฟรีเพราะอะไร
เอ่อเอาตรงๆนะ
อ่า
คือตื่นมากลางดึกอะแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรก็มาไถๆดูอ้าวรับนี่เอาลองดูซะหน่อยสิเอาไม่คิดว่าจะได้นะนะ
อ๋อเปิดรับสมัครพอดีที่เราให้มากินเนี่ยเขาก็บอกว่าอยู่ออฟฟิศเนี่ยปกติก็กินแต่ของอร่อยสตรีทฟู้ดเลยใช่ไหม
ใช่
อยากกินเลยที่มันแบบว่า
อยากติดหรูหรา
หรูหราหน่อย
ใช
นะมี่ราคาหน่อย
ใช
วันนี้คุณผู้ชมจัดให้เลยอาหารญี่ปุ่นนะร้านอิซุมิไดโอเคไหม
่ อืม โอเค
แต่ว่าก่อนจะไปกินเนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตตรวจ เอ ที เค ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของทางรายการและของทางร้านด้วยนะครับเราก็จะมีการจัดการตรวจ
ได้ค่ะ
เอ ที เค ให้กับผู้โชคดีผู้ร่วมรายการในวันนี้ด้วยตอนนี้เราไปดูกันก่อนนะครับว่าที่ร้านเนี่ยเขามีเมนูอะไรให้คุณบุ้งได้ทานกันบ้างไปชมเลยครับ
สวัสดีค่ะฟางนะคะ
สวัสดีค่ะฝ้ายค่ะ จากร้านIzumidaiค่ะ ขอยินดีต้อนรับผู้โชคดีจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวค่ะ ร้านของเราเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์พรีเมียมฟิวชั่นที่เน้นวัตถุดิบคุณภาพสดใหม่ในราคาย่อมเยาค่ะ โดยเมนูอาหารที่แนะนำมีดังนี้ค่ะ
เมนูแรกนะคะเป็นเมนูลองจิจุดนายนะคะซาซิมิวัตถุดิบเก้าชนิดค่ะเมนูที่สองนะคะฟัวกราซูชิค่ะฟัวกราของเราเป็นฟัวกราอ่าไม่คาวนะคะแล้วก็นำเข้าจากฝรั่งเศสเกรด A หอมมันละลายในปากค่ะเมนูที่สามนะคะแซลมอนอะโวคาโดสลัดตัวนี้จะเป็นสลัดแซลมอนแล้วก็อะโวคาโดนะคะผสมผสานรสชาติที่ลงตัวแล้วเมนูที่สี่นะคะเป็นโฮตาเตะคิงซูชิเซตค่ะชุดหอยเชลล์โฮตาเตะซูชินะคะ เมนูที่ห้านะคะเป็น baby boomer roll ค่ะตัวนี้จะเป็นโรกระทะร้อนนะคะโรกุ้งเทมปุระโรยหน้าด้วยลูกหอยเชลล์ชุบแป้งทอดค่ะแล้วก็โรยหน้าด้วยไข่ปลาบินกรุบกรอบเมนูที่หกค่ะอากามิแซลมอน spicy roll ตัวนี้นะคะสั่งหนึ่งจะได้ถึงสองเลยนะคะก็จะมีโรสองชนิดจะเป็นตัวโรทูน่าอากามินะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโรแซลมอนไส้อะโวคาโดไข่กุ้งค่ะเมนูที่เจ็ดนะคะวากิวโฮบะยากินะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อวากิวย่างบนใบโฮบะส่วนเมนูสุดท้ายนะคะเป็นเมนูของหวานก็คือไดฟูกุรสสตรอเบอรี่นะคะชาเขียวและถั่วแดง
มาแล้วคุณผู้ชมนี่ร้านอิซุมิไดก็เตรียมให้เป็นไง จุใจไหมฮะ
ว้าว
ว้าวเลยคุณบุ้งว้าวเลยเพราะปกติอยู่ออฟฟิศไม่ได้กินพวกนี้นี่
ไม่ค่ะไม่เวลาไม่พอค่ะ
ที่คุณบุ้งมาทานวันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะถ้าคุณผู้ชมมาทานร้านนี้นะถ้าดูรายการจบแล้วมาทานร้านนี้ตั้งแต่วันที่ผมออกอากาศเนี่ยจนถึงสิบห้าธันวาบอกว่ามาจากตี๋อ้วนชวนหิวเท่านั้นเองนะ คุณจะได้ชุดนี้ฟรี ชุดนี้ก็เรียกว่าแซลมอนทัฟเฟิล
ว้าว
ทาทาเล่เป็นโปรโมชั่นสำหรับคนดูรายการเลยดีไหมขอโปรโมชั่นให้คนดูด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะย่างเนื้อให้นี่คุณบุ้ง
กินพะแนงผัดไทยน้ำตกทอดมันกะเพราต้มยำกินส้มตำทุกคำมันต้องอร่อย กินตับห่านซูชิมัตตบะกิมจิหมูแดงข้าวซอยให้มันร้อยให้รำแต่แซ่บอีหลี ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉาฉันกินกินเข้าไปกินต้องเลือกแต่ของอร่อยอ้วนกินให้พุงคลมเหมือนโลก
อือหือ นี
ใหญ่มากอ่ะ
่ นี่กล้องนี้เลยกล้องนี้เอ้ย อืมแป้งมันเหมือนพี่น้องไงก็ไม่รู้
ได้ไหม
อ่ะกินเลย อืม
อืม
นุ่มเหนียวหนึบเปรี้ยวสตรอเบอรี่โอ้ดีมาก
อืม สุดยอด แป้งบางสตรอเบอรี่เต็มคำ
ร่วมสนับสนุนโดยน้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตแซ่บซีดจี๊ดถึงใจหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและฟู้ดแลนด์ คุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณร้านอิซุมิไดมากเลยนะครับให้ผู้โชคดีของเราได้มากินอาหารญี่ปุ่นนะครับโอ้โหอิ่มอร่อยกันเลยถ้าคุณผู้ชมดูแล้วอยากจะมาทานแบบนี้บ้างแวะมาที่ร้านเขาได้เลยนะครับชื่อร้านอิซุมิไดอยู่ตรงไหนครับ
เอ่อโดยร้านของเราตั้งอยู่ที่โครงการ The Moon ค่ะ ซอยนวลจันทร์ สี่สิบหก ค่ะ เปิดบริการเวลา สิบเอ็ด โมงจนถึง สามทุ่มค่ะ
อ่าที่จอดรถสะดวกสบายเลยคุณผู้ชมแวะมาได้วันนี้ผมมีน้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตครับแซ่บซีดจี๊ดถึงใจนะครับหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์แล้วก็บิ๊กซีทุกสาขานะครับมอบไปทางร้านไปใช้หนึ่งชุดด้วยนะครับ
ค่ะ